ทำไมถึงเปลี่ยนจากครัวปูนเป็นครัวบิ้วอินครับ
เพราะครัวปูนที่ใช้มีความชื้นค่อนข้างสูงแล้วก็มีกลิ่นอับแล้วก็การจัดเก็บของอ่ะช่องในการเก็บของค่อนข้างน้อยก็เลยคิดว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบอื่นแต่ก็ยังไม่แน่ใจก็มาค้นหาข้อมูล
แล้วเจอ AYARA ได้ยังไงครับผม
search ใน Google มันก็จะขึ้นมาหลายๆเจ้าที่ทำครัว ก็มีการเปรียบเทียบราคาเปรียบเทียบผลงานก็มาเจอที่ AYARA ก็ ราคาโอเคงานก็ดูจากผลงานดูน่าเชื่อถือดูมีคุณภาพจากประสบการณ์ที่ AYARA มีนะที่พี่ดู
สุดท้ายก็เลยเลือก AYARA
ก็สุดท้ายก็เลยเลือก AYARA ค่ะ
การออกแบบกับช่างแบบยังไงบ้างครับ
การออกแบบตอนแรกช่างเขาก็จะดีไซน์มาให้เราก่อนประมาณนี้นะตอนนี้ถ้าเรามีความต้องการอะไรเพิ่มเติมเราก็อธิบายอยากได้แบบนั้นอยากได้แบบนี้อย่างช่องใต้ซิงค์อ่ะตอนที่ออกแบบมาจะไม่มีรูระบายแต่พี่บอกมันจะอับไหมถ้าจะมีช่องระบายดีกว่าไหมเขาก็บอกโอเคได้ครับถ้าพี่อยากได้ผมทำให้อะไรเงี้ย
แล้วติดตั้งออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างครับ
ติดตั้งมาแล้วก็ถูกใจค่ะถูกใจมากรู้สึกว่าคุ้มกับที่เสียไปอะค่ะก็เลยคิดว่าถ้ามีอะไรคราวหน้าถ้ามีงาน built-in อะไรเงี้ยก็อยากจะใช้บริการ AYARA อีกค่ะวัสดุที่ใช้อะค่อนข้างมีคุณภาพสูง
ตัดสินใจเพราะว่าเป็น cement-board ด้วยใช่ไหมฮะ
ด้วย service ก็ดีนะคะก็ดูพนักงานที่มาติดตั้งอะไรเงี้ยก็สุภาพ
ไอเดียที่ทำเป็นครัวตัวยูนี่พี่ออกแบบเองหรือว่า
ออกเองออกเองค่ะเพราะตอนแรกที่บ้านเป็นตัว L
ทำไมถึงอยากได้ตัวยูอะ
ก็เหมือนกับว่ามันจะได้เก็บของให้ได้เยอะที่สุด
มีพื้นที่ทำอาหารเยอะขึ้น
ใช่มีพื้นที่ในการวางของทำอาหารอะไรเงี้ยเยอะขึ้นแล้วก็สามารถเก็บของใต้ เคาน์เตอร์ได้เยอะขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
โอเค น่าจะประมาณนี้ขอบคุณครับ
ค่ะประมาณ ค่ะยินดีค่ะ